เมื่อวันที่แปดกรกฎาคม เวลาบ่ายสองโมงก็ได้รับ อาราธนาให้ไปเป็นพระอุปัชฌาย์ที่วัดป่าพระเจ้า โดยมีพระมหาสมัยสมัยโยเป็นเจ้าวาด วัดนี้ก็มีกิจกรรมเด็กมีกิจกรรม เณรบวชภาคฤดูร้อนปฏิบัติธรรมมากมาย ก็ได้มีโอกาสมาเห็น เจดีย์เก่า ซึ่งรูปลักษณ์ทรงสวยงาม เป็นฐานสี่เหลี่ยม ซึ่งเป็น เขตสีมา ตรงนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นพระอุโบสถ เพราะว่า เพราะว่ามีเสมาอยู่รอบๆ แล้วก็ตรงที่เห็นด้านโน้นก็เป็นพระอุโบสถหลังใหม่ รวมแล้วเหมือนว่าจะมีสามหลังด้วยกัน ที่เป็นเขตสีมาแต่เสมานี้ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเอียง คล้ายๆกับวัดพระปฐมเจดีย์ที่อำเภออู่ทองเหมือนกันแหละ ก็มีลักษณะว่า ฐานเป็นฐานบัว แล้วก็หลายๆชั้นมีความสูงมาก ในเสมานี้สูงน่าจะ สองเมตรกว่าเลยหัวเรา แต่หน้าต่างนี้ก็มีแค่เพียงสองหน้าต่าง เป็นโบสถ์ขนาดเล็ก แต่รู้สึกว่าเสมานี้จะอยู่ จะอยู่ห่างมาก นะแต่ก็ดูแล้วเขาก็เรียกว่าพระวิหาร นะพระเณรหรือว่า หลวงพ่อหรือตามที่เขียนนั้นเขาเรียกว่าพระวิหาร แต่ <coughs> ในความรู้สึกผมเห็น มีเสมาล้อมรอบก็น่าจะเป็นพระอุโบสถ ฉะนั้นก็ คิดแตกต่างกันไป พระวิหารหลังนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นเสมาที่เอียง เหมือนจะจมดินลงไปเยอะ มีการถม ด้านนี้ก็จะเข้าไปในพระวิหาร ในพระวิหารนี้ก็มี มีการเขียนภาพ ภาพที่เขียนเขาบอกว่าน่าจะเป็นสาย เชื้อสายวังหรือมีความรู้จากเรื่องในวังมาเขียน ในปลายรัชกาลที่สี่ต้นรัชกาลที่ห้าตามประวัติที่กรมศิลป์เขาบอก ก็มีความสวยงาม แล้วก็ผุพัง เนื่องจากว่าความชื้น ก็ดีที่ชาวบ้านช่วยกันอนุรักษ์รักษาไว้ดูแล้วเก่ามาก ไปเห็นก็มีความชื่นใจซาบซึ้งใจถ้าเราดูแต่ละภาพนะ ก็จะเป็นภาพที่เขียนอย่างวิจิตรสวยงามอ่อนช้อย บอกถึงวัฒนธรรมประเพณีในสมัยนั้นอย่างดี ดังนั้นด้านบนก็จะเป็นภาพพระสงฆ์ นั่งเรียงราย นี่เป็นพระพุทธรูปก็ไม่แน่ใจว่าจะอยู่ใน ในช่วงสมัยนั้นหรือเปล่า หรืออาจจะอยู่กับคู่ละโบสถ์หลังนี้ก็ได้ ดังนั้น ก็มีความเก่าแก่ แล้วก็ลงสีได้สวย วาดสวยงาม เกี่ยวกับเรื่องภาพพุทธประวัติ ประวัติวัดป่าพระเจ้า วัดป่าพระเจ้านั้น อยู่ที่ตำบลปลายนา อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งตั้งอยู่ที่ริมคลองปลายนา แล้วก็เป็นวัดร้างไม่มีผู้อยู่ผู้อาศัยไม่มีพระอยู่ ไม่มีประวัติ ที่ แน่นอนว่าสร้างเมื่อไหร่ ประวัติวัดตามที่กรมการศาสนารวบรวมไว้ระบุว่า วัดนี้ได้เริ่มตั้ง ให้เป็นวัดขึ้น ที่มีพระภิกษุสงฆ์เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง โดยมีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่า วัดนี้ ในช่วงสมัยรัชกาลที่สี่ถึงที่ห้า มีพระภิกษุชื่อหลวงพ่อเถื่อน เป็นผู้นำในการปฏิสังขรณ์วัดนี้ขึ้น แล้วก็ได้ บูรณะสิ่งต่างๆสิ่งที่สำคัญของวัดป่าพระเจ้าก็คือ วิหารและก็พระอุโบสถหลังเดิม เป็นอาคารขนาดเล็กหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ซึ่งหน้าบันประดับด้วยเครื่องถ้วยเคลือบสีต่างๆ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ฐานอาคารเป็นฐานบัวแอ่นโค้ง ขนาดเล็กภายในเขียนภาพ ซึ่งเป็นจิตรกรรมทั่วทั้งผนัง มีการจัดวางตำแหน่งของภาพคือที่ผนังช่วงล่างพระระหว่างช่องหน้าต่าง แล้วก็ช่วง เป็นภาพและเป็นภาพพุทธประวัติ เรียงต่อเนื่องทั้งสองห้องโดยเวียนไปตามทางซ้ายผนัง ซึ่งผนังด้านข้างช่วงบนเขียนภาพ พระอดีตพระพุทธเจ้าและด้านข้างที่ผนังสกัดด้านหน้า ช่วงบนเขียนภาพพุทธประวัติตอนผจญมาร และที่ผนังสกัดด้านหลัง ก็มีการเขียนภาพพุทธประวัติที่ตอนเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ หลังจากโปรดพุทธมารดาและแสดงปางเปิดโลก สันนิษฐานว่าภาพจิตรกรรมฝาผนังนั้น ได้ ว่าวัดป่าพระเจ้าน่าจะถูกเขียนขึ้นในช่วงสมัยรัชกาลที่สี่ ต่อถึงสมัยรัชกาลที่ห้าโดยฝีมือช่างพื้นบ้าน ที่มีความรู้มีความเข้าใจ ในการงานภาพจิตรกรรมของช่างหลวงเป็นอย่างดี ภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในวิหารวัดป่าพระเจ้า ได้รับการอนุรักษ์โดยกลุ่มอนุรักษ์จิตรกรรมและ ประติมากรรมของกองโบราณคดีกรมศิลปากรเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จากสำนักศิลปากรที่สองสุพรรณบุรี ถ้าใครได้มีโอกาสได้ไปวัดป่าพระเจ้าที่ตำบลปลายนาก็ขอเชิญได้ไป ไหว้ไปกราบไปดูภาพจิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งมีอายุนานก็ขออนุโมทนาขอบคุณหลวงพี่พระมหาสมัยสมโย ที่ให้โอกาสในการถ่ายทำและเผยแพร่ สาธุครับ